นี่น้ำมันเกียร์ออโต้รั่วนะมันรั่วแรงนะฮะ ดูดิ ฮะ โอ้นี่รั่วแรงมากๆเลย ไม่ได้ดูนะไม่ได้ดู ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวจะซ่อมให้วันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะซ่อมแล้ว ซีลคอทอร์ก ฮอนด้าตาโตนะซีลคอทอร์กมันรั่วนะ ตอนแรกเห็นแค่เยิ้มเยิ้มอันนี้มัน ไม่ใช่เยิ้มแล้วนี่มันแตกแล้วนะ ขาดอย่างแรงแล้วครับนะ เป็นซีลคอทอร์กน้ำมันเกียร์โต้สีแดงนะเห็นไหมครับ สีแดง ก็ไม่ได้ดูเพิ่งขยับรถดู นะครับก็เห็นรั่วอย่างแรงนะ ซีลคอทอร์กมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะพาไปดูนะ พาไปดูเดี๋ยวจะเดินไปดูให้นะ หน้าตาเป็นยังไง พอดีมีทอร์กอยู่ นะครับ สมมติเป็นเกียร์ลูกนี้ก็แล้วกันนะ เป็นเกียร์ลูกนี้ก็แล้วกัน ครับ นะ ตัวนี้ก็คือซีลตัวนี้เองเห็นไหมครับ นะ ซีลตัวนี้นะครับ พอมาแตกปุ๊บ นะ มันก็รั่วลงมานี้ก็หยดลง ไปที่พื้นแล้วทอร์กอยู่ตรงไหน บางคนอาจจะไม่เคยเห็นทอร์ก ถ้าสวมไปแล้ว ทอร์กถ้าสวมไปแล้วก็เห็นตัวนี้นะฮะ นั่นคือทอร์กเห็นไหมครับ ตัวแดงๆเนี่ยฮะ มันสวมเข้าไปในโน้น เราจะพาดู แป๊บนึง นี่นะครับ ซีลตัวนั้นจะอยู่ตรงนี้นะฮะนะ รัดตัวนี้เข้าไป รัดเข้าไปก็คือตัวนี้นี่คือทอร์กก็มันรั่วตรงนี้แหละฮะเขาเรียกว่าซีลคอทอร์กนะอันนี้คือทอร์คคอนเวอร์เตอร์นะครับ เวลารั่วเราทำไงเราต้องยกเกียร์ออโต้ลงมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะมันจะไปขับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงไอ้โทษทีมันจะไปขับปั๊มน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ ถ้าเราสวมตรงนี้เข้าไปมันก็คือสวมเข้ามาในนี้ นะครับสวมเข้าไปในนี้อันนี้มันเกียร์ไม่ใช่เกียร์ของ Honda ตัวนั้นนะ ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะมันก็รั่วซึมออกมา ตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมัน เป็นปั๊มน้ำมัน ก็ตัวนี้เวลายกขึ้นยกลงต้องระวังนะ ยกขึ้นยกลงต้องระวังเพราะใส่เข้าไปแล้วเนี่ย นะ อาจเกิดความเสียหายกับ เฟืองปั๊มนะซึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดน่าเป็น เดือนที่แล้วนะเดือนที่แล้ว ก็มีลูกค้ามาจากฝั่งสปป.ลาวบอกว่า เขายกเกียร์ใส่เข้าไปแล้วปรากฏว่า รถไม่วิ่งเลย เพราะปั๊มน้ำมันไม่ทำงาน มันเป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะว่าตัวนี้นะครับ torque converter นี่ เขาเอาตัว torque เนี่ยไปขันติด ตัวนี้นะครับไปขันติดไว้ที่ล้อช่วยแรง เห็นไหมครับไปขันติดไว้ที่โทษทีไปขันติดไว้ที่เพลาข้อเหวี่ยง นะ พอขันติดไว้ก็คือหมายความว่าเอา torque เนี่ยขันติดไว้ที่เพลาข้อเหวี่ยง หลังจากนั้นก็ยกเกียร์ตัวนี้ขึ้นไปสวม พอยกขึ้นไปสวมคุณเห็นตัวนี้ร่องนะฮะร่องตัวนี้ถ้ามันไม่ตรงกับปั๊ม ตัวนี้เป็นไปขับฟันเฟืองของปั๊มน้ำมันเกียร์ออโต้อยู่ภายใน พอร่องมันไม่ตรงกับเฟือง มันก็หัวตัวนี้มันจะไปชนเฟือง พอหัวชนเฟืองเราก็จะมาไขน็อตตัวนี้น็อตหัวหมูเนี่ยนะฮะ ยึดเข้าไป มันก็ไปบีบเฟืองที่อยู่ในนี้แตก อันนี้เป็นการใส่ที่ไม่ถูกต้องนะ เวลาจะใส่เนี่ยเราควรจะเอา torque ตัวนี้นะครับ torque ตัวนี้เข้าสวมเข้าไปในนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยยกเสื้อเกียร์พร้อม torque เนี่ยขึ้นไปสวมที่ เครื่องยนต์นะครับที่ตัวเสื้อเครื่องยนต์ แล้วก็ถึงไปไขน็อต ตัวอยู่หลังแผ่นขับตัวนี้นะฮะมันจะมีน็อตให้ขันติดกับ เพลาข้อเหวี่ยงก็คือตัวนี้นะเดี๋ยวพาไปดู นะ ตัวนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้นี่มันจะติดอยู่ที่ไหนครับ ที่เพลาข้อเหวี่ยงเครื่องยนต์นะ เวลาเราจะขันตัว torque ก็คือเราจะมาขันตัวนี้ นะครับ ต้องใส่อย่างนั้นนะครับไม่งั้น แตกครับเพราะฟันไม่ตรงกัน สรุปก็คือเอา torque นะเอา torque นี่สวมเข้าไปนะ เอา torque สวมเข้าไปก่อนนะครับให้สวมอยู่ลักษณะนี้ นี่นะครับสวมให้อยู่ลักษณะนี้สวม torque เข้าไปที่เสื้อเกียร์ก่อนแล้วค่อยยกเสื้อเกียร์นี้ ขึ้นไปขันที่เครื่องยนต์ ติดที่ตัวเสื้อเครื่องยนต์นะครับแล้วหลังนั้นก็จะมาขันน็อต ยึดตัวนี้ติดกับแผ่นขับนะครับ ติดกับแผ่นขับที่ยึดติดอยู่กับเพลาข้อเหวี่ยงแล้ว อันนี้เป็นวิธีการใส่ที่ถูกต้องนะครับ อย่าไปใส่ torque ไว้ที่ตัวเสื้อ ไว้ที่ตัวแผ่นขับที่เครื่องยนต์นะแล้วยกเกียร์ขึ้นไปสวมมันนั้นผิดนะครับ มีโอกาสที่ไปทำให้ ตัว หัวจุก torque เนี่ยมันไม่ตรงกันกับฟันเฟืองนี้แล้วขันหัวหมูเข้าไปก็บีบแตกนะ ก็ให้ไว้เป็น แค่ตัวอย่างนะเพราะว่าเคยมี คนทำแตกมาแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ